สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วทุกสัปดาห์กับการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศทั่วเกาะอังกฤษและทั่วทวีปยุโรปกับช่วง FOOTBALL FORECAST จับมือกาพยากรณ์วันนี้เสนอตอนโคตรทีมอึดฟัดใหญ่ นี่ เริ่มกันที่ช่วงวันเสาร์หกโมงครึ่งครับ ใหญ่ฟัดใหญ่ของจริง อย่าเสียเวลาคิง งัดออกมาโชว์กันเลยดีกว่า ทูเคิลกับเป๊ปของใครมันจะแน่กว่ากัน เมื่อจ่าฝูงเชลซีจะเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แอบสะดุดมานิดหน่อยเมื่อสัปดาห์ก่อน เอาสายล่อฟ้ามาปักไว้บนหลังคา บ่ายนี้ที่ลอนดอนพายุฝนเข้าเต็มๆครบอรรถรสความมันระดับพรีเมียมแน่นอน สมานฉันท์คือทางออกสุดท้าย จบศึกหัวเปียกหัวปอนกันทั่วหน้าทุกคน อีกหนึ่งคู่ช่วง หกโมงครึ่งวันเสาร์เวลาเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโรงละครต้อนรับคณะแอสตันวิลล่าของดีนสมิธพี่โดแม่งฟิตยิงทุกแมตช์ที่ขวางหน้า ถามหาสภาพอากาศบอกตามตรงว่าลมค่อนข้างแรง เหมือนจะมีฝนไปปรอยให้เจ้าบ้านเหนื่อยใจอีกเหมือนเดิม หากดีนสมิธมันกดสุดติดเหมือนเจอเอเวอร์ตันแล้วก็ผีก็ผีเถอะประมาทอาจโดนจับถ่วงลงหม้อได้นะ ข้ามมาดูช่วงสามทุ่มกันบ้างครับ ที่สวนกุดิสันเอเวอร์ตันจะพบกับนอริชชาวบ้านยิ้มได้สบายใจครับ อากาศถ่ายเท แดดดี ไม่มีเซอร์ไพรส์ความเร็วคงที่ happy feel good บอกมาได้เลยต้องทำแค่ไหนถึงจะพอใจ เดี๋ยวเบนิเตสจัดให้ตามที่คุณต้องการ ไปกันที่ย่านเวสต์ยอร์กเชียร์ของลีดยูไนเต็ดจะเปิดสนามเอลโรดต้อนรับขุนค้อนเวสต์แฮม อาการ Second Season Syndrome ของลีดนั้นอยู่ในช่วงโคม่าเบเอลซ่านั่งยองเกาหัวกูจะเอายังไงดีวะเนี่ย week นี้อาจต้องเพลียต่อเนื่องเพราะฟอร์มเวสต์แฮมโดยรวมถือว่ายกระดับขึ้นมาได้อย่างน่าสนใจ ฝากเฝ้าเตือนระวังน้ำท่วมขังฉับพลันอยากอยู่บ้านไม่ว่ากันแต่กับผมนั้นไม่ค่อยแนะนำ ไปกันต่อที่ King Power Stadium เลสเตอร์จะพบกับเบอร์ลี่ อีกหนึ่งทีมที่ยังไม่ชนะใคร ส่วนเลสเตอร์ผ่านมา ห้า นัด แพ้ไปแล้วถึง สาม นัดนี้โรเจอร์หมายมั่นปั้นชัยจะเอาเบอร์ลี่มาเป็นที่ระบายให้ได้ อากาศที่เลสเตอร์กำลังดี เหมาะเหลือเกินที่จะออกไปเดินเล่นช่วงเย็นๆ ให้เลือดลมได้ไหลเวียนหยิบปากกามาเขียนดอกจันไว้ได้เลย คู่สุดท้ายช่วงสามทุ่มไปกันที่ภาคตะวันออกของอังกฤษครับ วัตฟอร์ดจะเปิดสนามวิคาเรจโรสสเตเดียมพบกับนิวคาสเซิลวัตฟอร์ดผ่านมา ห้า แมตช์รั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับ สิบแปด แบบยังไม่ชนะใคร แม็กซิแมงจะร่ายเวทมนต์ได้แค่ไหน ปัจจัยนี้มีส่วนกับผลงานของนิวคาสเซิลมากๆ ส่วนฝั่งเจ้าบ้านอยากให้จับตาผลงานของอิสมาอิลาซาให้ดีนะครับ เด็กวัย ยี่สิบสาม คนนี้มีของฝรั่งนิยามแมตช์แบบนี้ว่า underdog match นะครับถ้าไม่ต้องเยอะเน้นความมันใส่กันตั้งแต่นกหวีดเริ่มเกมเมฆเยอะเดาใจยากผ้าที่ตากเอาลงไปอบเถอะเผื่อฝนมันตกมาไม่รู้ตัว ชะเง้อมองรถพระป่าจากลิเวอร์พูลโอ้โหมากันเต็มคันเลยห้าทุ่มครึ่งเดินทางไปลอนดอนพบกับเบรนท์ฟอร์ดจอมขโมยหัวใจสัปดาห์ก่อนเล่นเอาวูบนอนไม่หลับกันทั้งเมืองถ้าบอกว่าหงแดงจะบุกมาชนะแบบสบายๆผมคงโกหกคุณแน่ๆเพราะฝูงผึ้งทีนี้เขาไม่มีมั่วนะเว้ยเฮ้ยขับรถขับราต้องระวังถนนลื่นและทางลูกรังให้ดีอีวานโทนี่มันจ้องจะเล่นงานตลอดเวลาฝนตกอากาศเย็นแบบที่ชาวเมืองชอบแต่กับเจเกนคล็อปนี้ไม่ใช่วันชิวๆของเขาหรอกนะจะบอกให้ ข้ามไปที่ Lazy Sunday ครับ ช่วง สองทุ่มที่เซนต์แมรี่เซาท์แฮมป์ตันจะพบกับวูฟแฮมป์ตัน ตั้นไหนจะได้เฮ ตั้นไหนจะชนะ ตั้นไหนก็ไม่รู้ดูยากสุดๆนะครับ แต่ความได้เปรียบเพราะเตะในบ้านของนักบุญเนี่ยอาจเป็นตัวแปรเล็กๆ น้อยๆของแมตช์นี้ที่ทำให้พวกเขาคว้าชัยวูฟเพลียฝนมาจากแมตช์ก่อนมีไข้อ่อนๆ ไม่น่าไปเข้าใกล้ อันตรายติดหวัดได้ไม่รู้ตัว อีกหนึ่งแมตช์ใหญ่ฟัดใหญ่ประจำสัปดาห์ขอยกให้ลอนดอนดาร์บี้สี่ทุ่มครึ่งคู่นี้เจอทีไรไม่มีใครยอมกัน อาร์เซนอลจะเปิดรังต้อนรับเพื่อนบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ฆ่าได้หยามไม่ได้ แฟนปืนแฟนไก่เขาเข้าใจดี ส่วนตัวผมมองว่าโอกาสเสมอกันเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ ที่เอมิเรตสเตเดียมเห็นแดดดีๆ ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝน ชั่วโมงนี้เดาใจยากทั้งคู่ มีโอกาสได้ดูกึ๋นกุนซือของทั้งสองทีม แต่การันตีว่าบอลคู่นี้สนุกล้านเปอร์เซ็นต์ คู่สุดท้ายเป็น Monday Night ที่ลอนดอนคริสตัลพาเลซจะเปิดเซลเฮิร์สปาร์คพบกับไบรตัน อากาศคุณวันจันทร์มีฝนตกบางพื้นที่นอนหลับดีดีก็คงสบาย แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์คุณคาใจจะลุกมาเชียร์สักหน่อย แนะนำให้ไปทางทีมเยือนเพราะลูกทีมของเกรแฮมพอตเตอร์นั้นช่วงนี้กำลังมานะ <laughs> ที่รักจ๋าอิตาลีเยอรมันสเปนเบื่อแล้วอ่ะเอาได้สิทริปยุโรปสัปดาห์นี้ขอแนะนำเมืองใหม่ๆกันบ้างครับ เริ่มกันที่คืนวันศุกร์ตอนตีหนึ่งขอพาไปเที่ยวเมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดสนามเอสตาดิโอโจเซ่อัลวาเรพบกับมาริติโมใครเคยไปลิสบอนจะรู้ดีอากาศที่นี่โคตรชิลส่วนใครไม่เคยลองผมท้าเลย โคตรชัวร์ ช่วงสามทุ่มวันเสาร์ขอพาทุกท่านไปที่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์ ทีมรั้งบ๊วยของลีกขี้เมาจะเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงกลาสโกเรนเจอร์ของสตีเวนเจอราร์ดเมืองดันดีนี่ขึ้นชื่อเรื่องฝนตกตลอดวัน พกร่มพกยากันเป็นเรื่องปกติของชาวเมือง แต่หากนั่งรถไฟมาจากกลาสโกแล้วแล้วก็บรรยากาศริมสองข้างทางนั้นบอกเลยว่า very beautiful ไปที่ช่วงห้าทุ่มสี่สิบห้า ครับ City Recommended อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ เจ้าบ้านและจ่าฝูงของลีกอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะเปิดสนามโยฮันครัฟอารีนาพบกับ เอฟ ซี โกนิงเกนใครๆก็รู้คนอัมสเตอร์ดัมนะอารมณ์ดี ไม่มีพิษภัยจัดไปทูโร ควันขโมงโฉงเฉงริมแม่น้ำแอมเทล แดดอ่อนๆ อากาศเย็นๆ เหมาะเดินเล่นแจกยิ้มเพลินๆ ฝากรายการฉบับเต็มทุกวันศุกร์สามทุ่มครึ่งกันเอาไว้ด้วยกับ Football Forecast ทุกช่องทางของ Siamsport ไม่ย่อไม่ท้อนะครับทุกคนเหมือนที่วินสตันเชอร์ชิลอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเคยกล่าวไว้ว่า คนที่มองโลกในแง่ลบ จะมองเห็นอุปสรรคในทุกโอกาส แต่คนที่มองโลกในแง่บวก จะมองเห็นโอกาสในทุกอุปสรรค และนี่คือทั้งหมดของ Football Forecast จับมือกาพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับแต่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